สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่อง Saradee หมายเลข 99
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วย ยู ทู ที วิทยาสถานสังคมศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือทัชชาและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเปิดตัวโครงการไทยทะยานในแนวคิดทะยานให้สร้างสรรค์ปั้นไทยด้วย GEN Z ผลักดันให้สังคมเห็นถึงความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมของไทยพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่สู่การพัฒนาโดยเรียนรู้จากการปฏิบัตินำไปสู่การพัฒนาการเศรษฐกิจชุมชนและยกระดับความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมสู่ระดับยั่งยืนได้อย่างต่อเนื่องชวนนักศึกษาระดับปริญญาตรีโชว์ไอเดียร่วมกันประกวดแล้ววันนี้ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้